สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้ามาเจออีกหนึ่งคันครับ เป็นรุ่น DBL นะครับ Sport หก เอ ที ครับคุณลูกค้าแต่ความพิเศษนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆเลยเห็นไหมครับว่า part ชุดแต่งเวอร์วังอลังการมากสำหรับคันนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมแคมเปญพิเศษนะครับแล้วก็ part ชุดแต่งของคันนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้า DBL Sport หก เอ ที คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อันนี้เป็นสี่คูณสองนะครับ หก เอ ที นะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์นะครับที่มาจากโรงงานจะเป็น สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ by single turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับคุณลูกค้า โปรโมชั่นนะครับที่ผมจัดให้กับเจ้า Sport หก เอ ที สี่คูณสอง DBL คันนี้เลยนะครับ จัดไปเลยครับ ชุดแต่ง part ชุดแต่งรอบคัน ทรง Raptor แบบนี้ฟรีกันไปเลยครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรกันมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ ผมขึ้นเบอร์โทรและ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงโทรมาพูดคุยสอบถามเรื่องโปรโมชั่นกันก่อนได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาไล่เดินดู part ชุดแต่งนะครับที่ตกแต่งเข้าไปในเจ้ารุ่น DBL นะครับ Sport หก เอ ที คันนี้กันว่าเวลาใส่ชุด part Raptor เข้าไปแล้วมีความโดดเด่นสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปเลยครับ มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับ จะเห็นว่ากระจังหน้านะครับไม่ใช่ของเดิมแล้วนะครับ จะเป็น FORD สีดำตัวใหญ่นะครับ พร้อมกับไฟสิวนะครับ minimal light นะครับสามจุดนะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ บอกแล้วครับว่าตัวนี้เป็น part ชุดแต่งของทรง Raptor นะครับคุณลูกค้าอ่าสวยจริง ๆ ครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเห็นไหมครับ สเกิร์ตล่างนะครับ มีการเว้าของตัวไฟตัดหมอกให้อย่างชัดเจนนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น บวกแดดด้วยนะครับเป็นสปอร์ตบวกแดดนะครับเป็นสปอร์ตตัวพิเศษนะครับผมเห็นไหมครับว่าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆครับสำหรับชุดแต่ง part Raptor ที่ใส่เข้าไปในเจ้าสปอร์ตนะครับอ่านี่ครับโคมไฟด้านหน้านะครับเป็นโคมแบบ multi reflector แอล อี ดี และมีการทำครอบไฟหน้าใส่เข้าไปด้วยนะครับเห็นไหมครับเป็นดำด้านครับคุณลูกค้าให้ feeling แบบสปอร์ตดุดันจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับพร้อมกับไฟ daytime ที่มีมาให้นะครับรูปแบบ C-clamp เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford เราเลยนะครับแล้วก็ในชุดด้านข้างนะครับจะเห็นว่ามีคิ้วซุ้มล้อนะครับทรง Raptor นะครับที่ให้มาจากโรงงานด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างของรุ่นสปอร์ตเองจะเป็นโช้คอัพแบบ monotube ทั้งหน้าและหลังนะครับและความพิเศษอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นล้อแม็กแบรนด์ A Vampire ครับคุณลูกค้านะครับเป็นออฟเซ็ตลบห้านะครับรัดมากับยางโตโยไทนะครับเป็นยาง เอ ที นะครับ Open Country นะครับผมสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้เห็นไหมครับสวยงามมากเลยขนาดยางนะครับ ของเขาที่ยัดลงไปในรุ่นนี้นะครับจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ครับคุณลูกค้าหล่อลงตัวสวยงามมากครับพอแต่งทรงสไตล์แบบใส่ part Raptor แล้วเนี่ยค่อนข้างหล่อดุดันเลยครับเห็นไหมครับสวยงามจริงๆครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเห็นว่ามีสกู๊ปด้านข้างนะครับที่เขียนว่าคำว่าเทอร์โบนะครับซึ่งบ่งบอกเลยว่าเป็นตัวเทอร์โบนะครับที่มาจากโรงงานเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับกระจกหูช้างด้านข้างนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับตัดมากับตัวรถนะครับและอย่างที่เรียนแจ้งครับว่าตัวนี้เป็นสปอร์ต หก เอ ที สี่คูณสอง บวกแพ็กเกจด้วยนะครับแต่เห็นไหมครับมีความพิเศษมันจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่าเห็นไหมเอ่ยนะครับพร้อมกับ blind spot นะครับที่มาจากโรงงานด้วยนะครับสวยจริงๆครับพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับนะครับที่มีการจับยัดเข้าไปนะครับในรุ่น สี่คูณสอง คันนี้นะครับที่จัดให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับนี่เดี๋ยวมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างครับในส่วนของด้านหลังอ่าล้อหลังก็จะเป็น แบรนด์ เอ Vampire นะครับออฟเซ็ตลบห้าเช่นเดียวกันรัดมากับยาง เอ ที Toyo Tires นะครับผมยางนี้เนี่ยแหม ที่สุดแล้วครับสำหรับแบรนด์ยาง เอ ที ณ ปัจจุบันนะครับผมและนี่เลยครับความพิเศษอยู่ตรงนี้เลยครับ มีการติดตั้ง roller lid ด้วยนะครับเป็นแบรนด์ของ Aeroglass ครับคุณลูกค้าอ่าตัวนี้มีการติดตั้ง roller lid เพิ่มเติมด้วยนะครับสวยงามหล่อลงตัวจริงๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกระจังเดิมนะครับผมทำการคืนให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับไฟท้ายนะครับจะเป็น full แบบ แอล อี ดี นะครับเห็นไหมครับนี่เป็น full แอล อี ดี ด้วยนะครับคุณลูกค้าสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับท่านใดหาสปอร์ต สี่คูณสอง อยู่นะครับตอนนี้ผมมีในสต็อกอยู่นะครับที่ dealer เรานะครับฟอร์ดพระประแดงนะครับจัดโปรโมชั่นด้วยฟรีชุดแต่งด้วยครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจรีบทักเลยครับไม่ทักความรักไม่เกิดครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูชุดแต่งนะครับในความพิเศษของ part Raptor นะครับที่จัดยัดเข้าไปในเจ้า DBL Sport สี่คูณสองบวกแดด หก AT คันนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกทีครับท่านใดต้องการชุดแต่งแบบนี้นะครับผมฟรีชุดแต่งให้เลยในแคมเปญพิเศษเลยครับเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับเพราะเรานะครับคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ผมขึ้น คิว อาร์ Code Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วนะครับยังไงฝากคุณลูกค้านะครับทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับสำหรับช่องของผมนะครับ BRUNO FORD นะครับ Channel อ่าแล้วก็ยังไงฝากกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็แคมเปญดีๆที่ผมนำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิว part ชุดแต่งและแคมเปญพิเศษฟรีชุดแต่งไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับ Ranger หรือ Everest รุ่นไหนอีกพร้อมแคมเปญดีๆและพิเศษพิเศษแบบไหนอีกยังไงฝากกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็แคมเปญดีๆจากฟ้องจากทางช่อง BRUNO FORD นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ